สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนเนาะค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคางัวเด้อค่ะนี่เป็นงัวแม่ลูก แม่แล้วก็ลูกตัวผู้เนาะค่ะ ตัวสูงใหญ่แห้ง พิกัดก็อยู่บ้านฝั่งเพค่ะตำบลพรสวรรค์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล เคยถ่ายคลิปเพิ่นไปเทื่อหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็บอกว่าจะไปเฮ็ดงานค่ะ ก็เลยอยากขายงัวออก ตอนนั้นก็มีคนโทรมาหลายอยู่ค่ะเพิ่นว่าแต่ราคาบ่ได้กัน แล้วก็บางคนก็ บ่มีรถเพิ่นก็บ่มีรถคือกันเด้อค่ะ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของคอกงัวเพิ่นก่อนเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่น้องเยาะ
แม่น้องยอดเด้อค่ะ
เปิดราคาจักโตมื้อนี้
กะสองตัวแม่ลูกล่ะค่ะ
มีอยู่สองโตในคอก
จ้าสองตัวแม่ลูกนี่ล่ะแม่เพิ่นสมติดแล้ว
เป็นหยังคือจะขาย
สิไปเกาหลีบ่มีผู้เลี้ยงให้
สิไปเฮ็ดงานเกาหลี
จ้า
บ่มีผู้เลี้ยงให้
แม่นก็เลยอยากขาย
สิได้ไปเที่ยวแดนหิมะได้นี่เนาะ
แม่น
ไปเฮ็ดงานหยังนี่
งานเกษตรค่ะพี่
งานเกษตรงานสวน
ค่ะ
งานเกษตรอยู่บ้านบ่มีบ่
มีแต่มันรายได้ไม่เยอะเหมือนเกาหลีไงคะคุณพี่คะ
อ๋อก็เลยอยากไป
ค่ะ
หาประสบการณ์ชีวิต
ค่ะ
สิขายงัวออก
จ้า
อย่าขายแพงที่แล้วมันจะขายได้เร็ว
<laughs> ก็ราคาส่ำใดกันนั่นล่ะ
สูงประมาณ140กว่าละค่ะแม่นี่ให้ลูกมาจักโตแล้วฮะนี่
ลูกนี่ตัวสามในท้อง
โตสามในท้องผสมโดนหรือยัง
จ้ะ ผ่านสองรอบเลยเด้พี่
ผสมยังไว้
กับจัมโบ้ยังล่ะมันสมโตบันโนนสวรรค์ค่ะ
อ๋อเพิ่นผสมโต
แม่น
ก็เลยติด
แม่น
ตอนผสมหลอดบ่ติด
ไม่ติดค่ะ
สมโตง่ายกว่าเนาะ
แม่นค่ะ ผสมโตสองรอบมันบ่ติดก็เลยเอาโตมาสม
อันนี้
จ้ะ
ผ่านได้สองรอบ
จ้า
ขายพร้อมลูกชายเพิ่นเด้อค่ะ
แม่นขายพร้อมลูกชาย
แม่เพิ่นเครื่องดำแต่ว่าตำหนิเพิ่นหางดอก
มีหางดอกค่ะ
ตอนซื้อมาตอนแรกเขายอมไว้ให้
แม่น
ก็เลย
ก็เลยตามเลยพอออกมาแล้วก็
ตามเลย เอามาอยู่จักมือมันจังหลอกออกเนี่ย
เรียกไป 2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์เห็นเลยว่าหางดอก
จ้า
<laughs> โชคดีไปได้จ้ะ
ค่ะ
โชคดีตรงหางดอกนี่ล่ะ
ก็ว่าอยู่เขาคือขายอันนี้แท้
เขาคือขายให้บ่สูงปานใด
แม่น38
ขาซื้อแม่มันมาตัวเดียวนี่38,000
38
อ๋อ
ค่ะ
บานี่จนมาท้องออกลูกแล้วเจ้าของ
แม่น
ไปเบิ่งลูกเพิ่นเด้อค่ะ ลูกเพิ่นเด้อค่ะนี่ ลูกซื้อหยังนี่
ชื่ออันนั้น พายุ
บกพายุลูกสูงพ่อๆกับแม่นี่แหละค่ะ สูงแฮง
พายุเกิดตอนฝนตกพอดี
พายุ เกิดตอนฝนตก
พายุอิหยังก็เข้าบ้านเฮาน่ะ
พายุอัน
พายุอิหยังล่ะพี่อันที่เข้าตอนเดือนนั้น เดือนตุลา
ที่น้ำท่วมนะบ่
จ้าน้ำท่วมเดือนตุลานั่นแหละ
โมอีหยังวะจำบ่ได้คือกัน จำบ่ได้คือกันพายุหยัง
พายุหยังบุ
สูงใหญ่แฮงค่ะ ลูกเพิ่นจักปีนี่
ปี 6จ้ะพี่
ปี 6 เดือนบ่ขายแยกบ่
ขายแยกก็ได้อยู่ถ้ามีอยากแยก
อ๋อ แต่ว่าสิฮ้องราคารวม
แม่นน้องราคารวม
ฮ้องเท่าใดนี่ราคารวมนี่
แต่ว่าแสนแต่ว่าต่อรองกันได้
แสนทวนทวน
แม่น
ต่อรองกันได้หลายปานใดนี่
ก็บ่เกิน90นะพี่
อ๋อ ต่อรองกันได้บ่เกิน 90 90ก็พอได้อยู่
90มันได้อยู่ จ้าต่ออีกก็บ่ได้ก็บ่รุดแล้ว
ก็บ่ลดให้เกิน90เด้อค่ะเพิ่นว่าต่อรองได้อยู่รถรับส่งล่ะเฮ็ดจั่งใดให้เขามาหามาเอง
ก็หามาเองถ้าใกล้ๆก็ส่งให้อยู่
อ๋อ ถ้าไกลๆส่งให้อยู่
ถ้าไกลๆต่างจังหวัดก็มาเอาเองตัวเนาะ
ไกลๆต่างจังหวัดมาเองเด้อค่ะบ่มีรถ
ถ้าไปส่งก็แสนอยู่
อุ้ย ถ้าให้ไปส่งให้คิดแสนถ้วนเลยค่ะเพิ่นว่าค่ารถพร้อม 100,000 บาทงวดลงได้ละช่วงนี้
ว่าลุงก็เอาก็ต่อมา
ก็ต่อมา
ถ้าพ่อได้ก็สิให้อยู่
คันแม่นคิดว่าสองตัวราคาเท่าไหร่ต่อมาโลด เออเพิ่นน่ะ สาวสวยสิไปเกาหลี
ให้อยู่
100,000 บาท ขาดโต
ผู้ซื้อก็อยากได้ถือกเนาะผู้ขายก็อยากได้แพงตัว
100,000 นี่รวมผู้ขายนำบ่นี่
แต่ธรรมดา ผู้ขาย200,000บ่ให้ต่อพ่อบาท
อุ้ย <laughs> นำแถมงัวพร้อม
แต่งัวพร้อม
200,000นี่คืองัวนำ
งัวน้ำข้นพร้อมมาให้ต่อพ่อบาท
<laughs> ใครสนใจโทรมาหาเพิ่นเด้อค่ะ หรือว่าเฮือนอยู่ใกล้ๆนี่ก็มาเบิ่งตัวจริงโลดบ่ต้องหูฟังเพกว้างดียังแถวปะเก้าโนนแดงมาเบิ่งตัวจริงงัวเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
094
094
994
994
0809จ้ะ
0809 แม่น้องเยาะเด้อค่ะฝากมาซื้อนำเพิ่นแหน่สิได้ค่าเครื่องบินไปเกาหลี มันก็สิไปเฮ็ดงานเมืองนอกกันเนาะซุมื้อนี้เนาะ
จ้ะเฮ็ดนาบ่ไหวเลยพี่ ลงทุนก็หลาย ก็ได้น้อยๆ
อืม
เขาไปตายยับมา
เลยบ่มีหยังเลย
แม่
ไปเฮ็ดงานดีกว่าเนาะ
หนี้สินก็หลายแม่น
สิเป็นสาวไฮโซได้บาทยามกลับมาบ้าน
อยู่มาก็20-30 ปีแล้วล่ะพี่เอ้ย
ดูกันเหรอ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่น้องยอหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ